YouTube youทำขอนำเสนอ
Bounds.
สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านวันนี้ผมจะมารีวิววิธีการเติม หรือผสมน้ำมันเชื้อเพลิงกับน้ำมันเครื่องสองจังหวะสำหรับใช้ ในเครื่องตัดหญ้าของเรานะครับโดยที่เราจะมีกระป๋องผสมน้ำมัน ที่เขามาให้อย่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะครับว่าเราจะผสมอย่างไรนะครับ อัตราส่วนที่เราใช้ในการผสมก็คือน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ถ้าใช้น้ำน้ำมันเชื้อเพลิงหนึ่งลิตรก็จะใช้น้ำมันเครื่องสองจังหวะนี้ในปริมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับวิธีการผสมน้ำมันเชื้อเพลิงกับน้ำมันเครื่องสองจังหวะเราจะใช้อัตราส่วนโดยปกติแล้วเราจะใช้หนึ่งต่อสามสิบนะครับ ในกระป๋องนี้นะครับจะมีด้านซ้ายเขียนว่าหนึ่งต่อสามสิบนะครับ ถัดไปด้านขวาจะเป็นตัวเลขห้าร้อยแปดสิบนะครับ ข้างบนเขียนว่าหกร้อยนี่หกร้อยนี่หมายถึงว่าหกร้อยมิลลิลิตรคือหกร้อยซีซีนะครับ อันนี้หนึ่งต่อสามสิบหมายถึงว่าในปริมาณ หนึ่งพัน ซีซีจะเติมน้ำมัน เครื่องสองจังหวะนี้สามสิบ ซีซีนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการเติมเราจะเติมน้ำมันเชื้อเพลิงเข้าไปห้าร้อยแปดสิบซีซีและเติมน้ำมัน ออโต้ลูปหรือน้ำมันสองจังหวะนี้ ลงไปจนปริมาณอยู่ที่หกร้อยซีซีนะครับ นี่คือวิธีการใช้กระป๋องแบบนี้นะครับครับเมื่อเราต้องการจะผสมนะครับก็ให้เราใส่น้ำมันเชื้อเพลิงลงไปใน กระป๋องผสมนะครับโดยที่ให้ระดับของน้ำมันเชื้อเพลิงนี้อยู่ที่ระดับ หนึ่งต่อสามสิบหรือห้าร้อยแปดสิบซีซีนะครับ อย่างรูปนะครับเติมน้ำมัน ออโต้ลูปหรือน้ำมันสองจังหวะนี้ ลงไปจนปริมาณอยู่ที่หกร้อยซีซีนะครับ ครับสำหรับอัตราส่วนที่บอกว่าหนึ่งต่อสามสิบ ก็คือว่าหนึ่งคือหมายถึงน้ำมันเชื้อเพลิงหนึ่งลิตรหรือ หนึ่งพัน ซีซีนะครับสามสิบก็คือน้ำมันออโต้ลูปปริมาณสามสิบซีซีนะครับ เราจะเติมน้ำมันเชื้อเพลิงห้าร้อยแปดสิบ แล้วเติมน้ำมันออโต้ลูปเข้าไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้เท่ากับหกร้อยซีซี เราพิสูจน์ได้ครับโดยวิธีการใช้อัตราส่วนนะครับ น้ำมันเชื้อเพลิงหนึ่งลิตร หนึ่งพัน ซีซี ใช้น้ำมันออโต้ลูป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าน้ำมันเชื้อเพลิงหกร้อยซีซีจะใช้น้ำมันออโต้ลูป เท่าไหร่นะครับ ที่บรรทัดยางนะครับ หนึ่งพัน ซีซี เท่ากับสามสิบ หกร้อยเท่ากับเท่าไหร่ก็เอาหกร้อยคูณด้วยสามสิบได้เท่ากับ หมื่นแปดพัน นะครับผมหารด้วย หนึ่งพัน ซีซี ก็เหลือ สิบแปด นะครับ เติมน้ำมันเชื้อเพลิง หกร้อย ก็เอา หกร้อย ตั้งลบด้วย สิบแปด ผลที่ออกมาได้ ห้าร้อยแปดสิบสอง นะครับ แต่ในกระป๋องนี้เขาไม่สามารถทำ รายละเอียดได้ขนาดนั้นนะครับ ก็เลย ระบุค่ามาที่ ห้าร้อยแปดสิบ นะครับครับ บางท่านนะครับเคยได้ยินมาว่าเวลาผสมนะครับ พออยู่ด้านนอกแล้วเราไม่มีกระป๋องผสมหรือว่า อยู่หน้างานแล้วเราไม่มีอุปกรณ์ที่จะใช้นะครับ เขาจะใช้วิธีการประมาณก็คือใช้ น้ำมันไดเกียวนะครับ ฝาเขียวนะครับ ใส่น้ำมัน เข้าไปสองฝาเต็มๆนะครับ ก็จะได้ประมาณเท่ากับ หนึ่งต่อสามสิบ เดี๋ยววันนี้เรามาพิสูจน์กันเลยนะครับว่า จะใช้ได้หรือเปล่าครับวิธีนี้ไปดูกันครับ ครับต่อไปนะครับเราก็จะเติมน้ำมัน ออโต้ลูปสองจังหวะนี้ลงไปนะครับสองฝานะครับ ดูที่ว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่ นะครับหนึ่งฝานะครับ ต่อไปฝาที่สองนะครับ ครับ เบ็ดเสร็จเป็นสองฝานะครับ ฝาไดเกียวสีเขียวนะครับ สองฝาเต็มๆนะครับ ออกมาเท่ากับ หกร้อยซีซีพอดีเลยครับ แสดงว่า สูตรนี้เวลาเราไปใช้หน้างานก็ใช้ได้นะครับ ก่อนเราจะไปนำไปใช้นะครับก่อนเราจะนำไปใช้ให้เราเขย่าส่วนผสม ให้เข้ากันให้ดีซะก่อนนะครับ เมื่อส่วนผสมได้ที่นะครับ เวลาเราสตาร์ทเครื่องเครื่องก็จะสตาร์ทง่าย แล้วจะมีควันออกบางๆอยู่ที่ปลายท่อนะครับผม ถ้าเราผสมแล้วน้ำมัน ออโต้ลูปเราน้อยไป ควันที่ปลายท่อจะไม่มี ถ้าเรา เติมน้ำมันออโต้ลูปมากปริมาณที่มากไป ควันที่ออกจากปลายท่อก็จะมากเกินไป เป็นควันโขมงเลยแสดงว่ามากไปนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆใช้กระป๋องในการ ผสมน้ำมันแล้ว ผลที่ได้จะมีผลดีต่อเครื่องของเรามากครับ คลิปนี้คงลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
หากมีข้อสงสัยหรือข้อแนะนำใดๆ คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนและคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางเราด้วยนะครับ